Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาดู morning routine ของเรานะคะ ช่วงนี้นะคะเราตื่น6โมงเช้าทุกวันไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าการตื่นเวลาเดียวกันทุกวันเนี่ยเป็นการ set up body clock ของเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตื่นมาแล้วรู้สึก fresh
Yeah.
เขาบอกว่าการที่เรามี morning routine ที่ดีนะคะ จะช่วยสร้างความสมดุลในชีวิตนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี อีกอย่างก็คือช่วยเพิ่มความผ่อน คลาย แล้วก็ลดความเครียดระหว่างวันได้
New shoes on a Friday morning.
ด้วยนะคะ
New look, still can't hide my boring.
อีก habit หนึ่งที่เราพยายามจะ ทำช่วงเช้า
I got a pocket full of chewing gum.
อยู่นะคะก็คือการตื่นขึ้นมาแล้วจัดเตียงเลยค่ะ เพราะว่าสภาพเตียงนอนของเรานะคะ ก็คือภาพสะท้อนของสภาวะในใจเรานั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นวันที่ดีด้วยการจัดเตียงนะคะ จะช่วยสร้างแรงผลักดันให้เรามีพลังที่จะลุยงานชิ้นอื่น ๆ ที่เราต้องเจอในวันนั้นด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ตื่นมาแล้วต้องทำเลยในทุกๆเช้านะคะ นั่นก็คือดื่มน้ำแก้วใหญ่ ๆ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยทำให้ร่างกายเราตื่นได้ดีมากกว่าคาเฟอีนอีกค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงเช้าเราก็จะหันมาอ่านหนังสือเป็นอย่างแรกของวันนะคะ การที่เราไม่ได้ตื่นมาแล้วไถมือถือเลยเป็นอย่างแรกของวันเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมาก อย่างแรกนะคะก็คือการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้โฟกัสที่ตัวเองก่อน เพราะว่าการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการที่เราเอาพลังงานไปเสียกับโลกภายนอกแล้วก็เรื่องของคนอื่น เห็นเรื่องของคนอื่น ห่วงเรื่องของคนอื่น ใช้ชีวิตกับการตอบสนองหรือแบบ reactive มากๆนะคะ แทนที่จะตื่นมาแล้วได้โฟกัสกับเรื่องของตัวเอง สิ่งที่สำคัญกับเราและก็เป้าหมายของเราก่อน อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือมื้อเช้านั่นเองนะคะ ตามหลักแล้วจริงๆ ควรจะกินมื้อเช้าอย่างราชา แล้วก็มื้อเย็นอย่างยาจกนะคะ อาหารเช้าเนี่ยให้เน้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก่อนเสมอนะคะ ส่วนเราก็จะเลือกทานเป็น whole foods แทนที่จะกินพวกอาหารที่มีแบบไขมันอิ่มตัวสูง เกลือผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกกินแบบไม่ปรุงแทนนะคะ
วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันอ่ะ มันดูติดกระทะมากเลย มาดูซิว่าจะรอดไหม ไป สภาพเป็นอย่างนี้ <laughs> มาค่ะ เรามากิน breakfast กันดีกว่า ก็จริงๆ ปกติที่บ้านก็กินประมาณนี้นะ จะเป็นเมนูง่ายๆ คือถ้าไม่เป็นมื้อเย็น leftover นะ ก็จะเป็นขนมปังกับไข่ เพราะว่ามื้อเช้าอยากจะกินอะไรที่มันเร็วไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ได้พลังงานนะคะ ช่วงเช้าตอนนี้ก็ไม่ค่อยกินคาเฟอีนเลยนะคะ ปกติไม่ค่อยได้กินกาแฟอยู่แล้ว ก็คือจะกินบางครั้งในวันที่แบบต้องการมากจริงๆนะ แล้วไม่บางวันก็จะกินเป็นมัทฉะนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากที่ไม่ได้มาอยู่คอนโดนานก็ไม่ค่อยมีอะไรติดคอนโดสักเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจะกินเป็นแบบง่ายๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่องดื่มที่กำลังลองอยู่ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู มา ไปได้อยู่ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เราทานอยู่ อันนี้นะคะก็จะเป็น uniflow fiber flow นะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งด้านในนะคะเป็นซองเล็กๆ 10 ซอง แล้วก็จะบอกว่าคือข้างในแบบเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็จะผสมกับน้ำเปล่า หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบชอบเข้มข้นเพิ่มไปอีกนะคะ ก็ผสมกับนมพืชได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะชงกินให้ดูเลยนะว่าแบบด้านในเป็นยังไงนะคะ นี่อย่างที่เห็นนะวีแกนนะคะ gluten free soy free no trans fat นะ จะบอกว่าใครที่กินมังกินวีแกนนะคะ ก็กินได้เพราะไม่มีส่วนผสมของนมน้ำผึ้งอะไรเลยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุผลที่เลือก fiber flow นะคะ เพราะว่าเขามี prebiotics ด้วยนะคะ ซึ่ง prebiotic เนี่ยเป็นใยอาหารที่ไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ พบได้ในอาหารหลายชนิดเลย อย่างเช่นพวกเมล็ดธัญพืช แอปเปิลกล้วย หน่อไม้ฝรั่ง มีหน้าที่ในการช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถทนต่อน้ำย่อยกรดด่างในกระเพาะและลำไส้ได้นะคะทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างเป็นปกติ
เสร็จแล้วนะคะเครื่องดื่มของเราเช้านี้นะคะ ก็หนึ่งใน morning routine ของเรานะคะ ก็คือการเช็คตารางงานของทั้งวันว่าวันนี้นะคะ เรามีวางแผนที่จะทำงานอะไรบ้าง อะไรสล็อตกี่โมง time boxing เป็นยังไงแน่นไปไหมนะคะ ก็จะพยายามจัดตารางงานให้ดูเป็นเป้าหมายที่ challenge แต่มันยังพอทำได้อยู่นะคะ ก็พยายามจะ schedule ให้มีเบรกระหว่างวันตลอดทั้งวันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการรู้สึกว่าเครียดกดดันตัวเองเกินไปนะคะ ก็ระหว่างที่เราทาน prebiotics นะคะ เราก็จะดู Google Calendar ของเราไปด้วยนะ ว่าช่วงเช้าเราจะต้องเคลียร์อะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาไปดู Google Calendar กันนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มที่เป็นแบบเครื่องดื่ม healthy ทานได้แบบช่วง work from home ที่บ้านหรือว่าช่วงพักผ่อนที่บ้านวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ตัว uniflow fiber flow นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบ healthy แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่าย happy นะคะ เพราะว่านอกจากที่มันจะอร่อยแล้วเนี่ย ก็ยังมี prebiotics ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นนะ คือ 1 ซองมันมีแค่ 50 แคลอรี่เท่านั้นเองนะ คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยมันจะอ้วนไหมมีน้ำตาลไหมจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวีแกนด้วยไม่มีนมวัวนะทำให้ไม่ตัวบวม ไม่ท้องอืดแล้วก็ยังไม่มีน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งที่ healthy มากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะทานนี้ให้เสร็จนะคะ เมื่อกี้ดูตารางงานเสร็จแล้วเคลียร์งานไปเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมพร้อม get ready กันนะคะ กลับมาแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วมากับหน้าสดไร้คิ้ว ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือเป็นคนคิ้วน้อยมาก อาทิตย์ที่แล้วไปคลินิกมาคุณหมอก็แนะนำให้ทายาปลูกคิ้ว ก็กำลังทาอยู่นะคะ แต่คุณหมอบอกว่าใช้เวลาน่าจะประมาณแบบ4 เดือนกว่าจะเห็นผลนะคะ ใครที่คิ้วน้อยก็ลองดู วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทาสกินแคร์นะคะ ก็จริงๆ ปกติช่วงเช้าจะไม่ได้ทาอะไรมากก็จะทาประมาณนี้ บางวันถ้าช่วงไหนแบบอากาศร้อนมากๆมันมากๆ ก็จะคือทาแค่กันแดดเลย กันแดดก็จะแบบ rotate เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ใช้เป็น Eucerin Sun Serum Spotless Brightening อยู่นะคะ คุมมันก็พอใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นทับเล็กน้อย ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าหน้าไม่ได้มันมาก เราก็จะแบบมีเติม hydration ให้ผิวหน้าเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวแบบประมาณนี้ texture จะเป็นแบบน้ำน้ำเลย อันนี้จะเป็นตัวที่ซื้อมาจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งไปเลเซอร์หน้ามา คือตรงหน้าแก้มอ่ะเริ่มมีกระแล้วเป็นแบบกระเนื้อ คุณหมอบอกว่าให้เลเซอร์ออก ซึ่งเราอ่ะอยากเลเซอร์ออกอยู่แล้วเพราะว่าฝั่งเนี้ยมันเริ่มเป็นรอยใหญ่แล้วนะคะ เราก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเออทำยังไงกับอันนี้ดี มันคืออะไรอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่าควรจะเลเซอร์ออก ซึ่ง 2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะไปเลเซอร์มาแล้วแบบหน้าพรุนมาก แล้วก็ตอนนี้ได้ยาจากคุณหมอมาทา ก็จะเป็นตัว Bright Skin Enhancer นะคะ ก็คือทาเช้าเย็นเราก็จะทาก่อนลงกันแดด ซึ่งทาแล้วหน้ามันนะ แต่ก็อดทนเพราะว่าอยากจะผิวหน้าดีขึ้นนะคะ คุณหมอว่าไงเราก็ว่างั้นแหละ เราเป็นคนผิวมันมากมากเลยอะคือทาอะไรก็มัน ถ้าเป็นช่วงกลางวันหน้าร้อนนะ จะไม่ทาอะไรเลยนอกจากกันแดด ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาทำเป็นแบบสกินแคร์กับเมคอัพเบาๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลงกันแดดกัน เราก็จะโบกเยอะๆหน่อยตรงนี้ เพราะว่าเป็นบริเวณที่เราเลเซอร์
คือกลัวมาก กลัวน่าจะแย่กว่าเดิม
ก็พยายามจะทาอย่างเบามือ เพราะว่าเริ่มมีริ้วรอยแล้วนะคะ อย่างที่บอกก็คือใครที่แบบเริ่มเข้าเลข3แล้วรู้สึกว่าหน้าเริ่มไม่ตึงเท่าเดิม หน้าเริ่มมีริ้วรอย อย่าปล่อยให้รอยลึกนะคะ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลัง เพราะว่าบางทีแก้มันแก้ไม่ทันแล้ว อย่าลืมทาคอด้วย
คอก็ห้ามแก่นะ
คือหน้าชุ่มชื้นมาก แต่แบบมันจะกวนใจเล็กน้อยอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน มันอบมากจริงๆ เพราะว่าบางทีมันร้อนแล้วมันต่อด้วยฝนอะเดี๋ยววันนี้นะ เพื่อ control ความมันบนใบหน้านะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ Benefit the Professional นะคะ มันจะช่วยพรางรูขุมขนเราได้ระดับหนึ่ง ผิวมันมันมาควบคู่กับแบบพวกรูขุมขน กล้องคือชัดไปอีก ปิดมันเล็กน้อย เอาแบบไม่ต้องเยอะมาก
ก็จะลงตรงนี้นิดนึงก็จะลงจมูก
คือตัวนี้มันจะเป็น primer นะคะ มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนได้ระดับหนึ่ง แล้วก็จะช่วยเรื่องความมันให้แบบให้เครื่องสำอางติดหน้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เราไม่ได้จะแต่งอะไรมากมายหรอก คือแค่จะลง cushion เฉยๆ ซึ่งตัว cushion ของเราอ่ะก็เป็น cushion สำหรับคนผิวมัน มันก็จะเป็น sebum control อะไรประมาณนี้แล้วนะคะ เป็นของ Clio เป็นตัว Q Cover เบอร์ Ginger นะคะ เบอร์4เดี๋ยวจะเอามา warm ฝั่งนี้ก่อน คือส่วนตัวเป็นคนไม่ลงคอนซีลเลอร์อะไรเลย เพราะว่าขี้เกียจไม่ได้ต้องการความปกปิดหนาตึบขนาดนั้นนะคะ อยากจะแบบ makeup no makeup ไม่ได้อยากที่จะแบบใช้ makeup ในการเปลี่ยนรูปลักษณ์เราขนาดนั้นนะ
เป็น everyday เราก็จะแต่งแบบค่อนข้างเบานะหนึ่งก็คือชอบลุคธรรมชาติแต่สองก็คือเป็นคนหน้ามันมากแล้วก็คือรู้สึกว่าแต่งอะไรมันก็ไหลก็เลยไม่ค่อยชอบแต่งเยอะๆเพราะมันดูโป๊ะอะ
อย่าลืมลากลงมาตรงคอด้วยนะคะ มันจะได้กลืนเป็นสีเดียวกัน ผิวดูสว่างขึ้นมาทันทีนะคะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญของเรานะคะอ๋อลืมบอกวันนี้จะใช้ตัว Benefit Brow Pomade นะคะ ก็จะมาคู่กับแปรงแบบนี้ จริงๆตัวนี้เรารู้สึกว่าเราเขียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดินสอเขียนคิ้วคือมันหมดไปหลายอันแล้วอะแล้วก็อยากจะใช้อันนี้ให้หมดนะคะ เพราะว่าได้มานานสักพักหนึ่งแหละ มันเข้ากับสีผมตอนนี้ด้วยแหละประเด็น
ได้อยู่ไหม ปัดปัดนิดนึง ส่วนตัวเป็นคนเขียนคิ้วไม่เก่งเลย แต่ก็พยายามเท่าที่ได้นะคะ
เขียนให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดก็คือเขียนไปปัดไปเดี๋ยวจะธรรมชาติเอง ข้างนี้มันจะมีปัญหากับดิฉันอีกแล้ว พอได้อยู่ไหมเนี่ยพอมันเป็นกระจกที่เราไม่คุ้นชินที่ที่เราไม่คุ้นชินแล้วมันจะทำให้เรางงๆเคลอะมากจริงๆจ้าโอเค เดี๋ยวจะเซตทุกอย่างด้วยจองแซมมอนนะคะ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้แบบเซตตึบมากเราก็จะเซตเบาๆ แค่ช่วงที่เรารู้สึกว่ามันมันและมันเลอะนะคะ โดยใช้แปรงที่เขาให้มานี่แหละ เพราะว่า เป็นคนไม่ชอบพกแปรงเท่าไหร่ ตัวนี้เราจะใช้เป็นของ Hince ตัวนี้ได้มาจากเกาหลีเขาดีมาก ดูดีดูสีแบบโคตรดีชอบมาก มันจะมีทั้งสี matte ทั้ง glitter นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้ คือแต่งเหมือนไม่ได้แต่งอะเอาอันนี้กับอันนี้ผสมกันเล็กน้อย ให้มันแบบแค่กลบความมันของ cushion แล้วก็ทำให้ระหว่างวันมันไม่มันไม่เลอะเข้าไปอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าวันนี้เราจะปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ glitter อันนี้การที่ทำให้ตามันดูวิ้งวิ้งเล็กน้อย ก็คือจะแตะแค่เปลือกตาตรงกลางนะคะ ตรงนี้อันเราจะใช้อันนี้สีขาวนะกับหัวตา ไรขึ้นมานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ทาปาก
ก็จะใช้ลงขอบ
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ปากแห้งนะคะ เราจะลงเป็น Oil Infused Gloss นะคะของ Bobbi Brown ดูสดใสสดชื่นดูตื่นขึ้นมาทันที เสร็จแล้วนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นของ v a l i c e นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Yavis ใส่บ่อยทั้งสองอันเลย ตอนนี้ก็จะใส่คู่กันแบบนี้ ก็วันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy morning routine กันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ get ready ที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ